ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านโปรดฟังรายการพุทธภาษิตสกิดใจ ในหัวข้อเรื่องว่า ศัตรูคู่เมตตา โดยในแห่งพระพุทธภาษิตที่ว่า หะเนยะทิสกังมนัง ซึ่งแต่เป็นใจความว่าบุคคลพึงกำจัดจิตใจที่เพ่งเล็งศัตรูดังนี้ คำว่าเพ่งเล็งศัตรูหมายความว่า พอคนอื่นเขาพูดอะไรขัดหูเขาสักหน่อย ก็ผูกพยาบาทคิดว่าเขาเป็นศัตรู แม้แต่บางคนไม่เคยพูดอะไรกันเลยเพียงมองตาอย่างเดียวก็หาว่าเขาดูถูก มีเรื่องทะเลาะกันแล้ว ในเรื่องอย่างนี้คนที่อยู่ร่วมกันเช่นสามีภรรยาเป็นต้น มักจะเกิดการละหองละแหงกันขึ้นบ่อยๆก็เพราะเรื่องอย่างนี้นั่นแหละ จากธรรมภาษิตนี้ท่านสอนให้ กำจัดจิตใจที่เพ่งเล็งศัตรูออกไปเสีย อย่าเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาใส่ใจ บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ไม่มีเจตนา การแสดงออกทางกายทางวาจาก็สำคัญ อย่าไปแสดงการประชดประชัน หรืออื่นๆที่ไม่เหมาะสม จะมีเจตนาหรือหาไม่ก็ตาม ควรจะเอาอกเอาใจกันไว้ ถ้ามีเรื่องก็พวกเรานั่นแหละ เดือดร้อนกันทั้งสองคน มีคำพูดที่เคยได้ยินอยู่เสมอว่า ศัตรูคู่เมตตา ฟังดูแล้วคล้ายกับว่าศัตรูกับเมตตาเป็นพวกเดียวกัน แท้ที่จริงอยู่กันคนละฝ่าย กล่าวคือศัตรูเป็นฝ่ายทำลาย หรือเป็นฝ่ายลบ ส่วนเมตตาเป็นฝ่ายสร้าง หรือเป็นฝ่ายบวก ศัตรูเหมือนลูก เมตตาเหมือนพ่อแม่ ซึ่งที่จริงลูกกับพ่อแม่จะต้องอยู่ด้วยกัน ลูกชอบทำอะไรตามใจชอบ บางครั้งก็ประกอบในสิ่งที่ไม่ดี พ่อแม่ก็จะคอยปลอบหรือปราบอยู่เสมอ ถ้าลูกไม่มีพ่อแม่คอยเลี้ยงดู เมื่อโตขึ้นจะมีความประพฤติไม่ดี เพราะลูกมีส่วนเป็นลบ จึงจำเป็นต้องมีพ่อแม่คอยตักเตือน สั่งสอน เพราะพ่อแม่มีส่วนเป็นบวก ศัตรูคู่เมตตาก็เป็นลักษณะนี้ ทางที่ดี ทุกคนยามปกติควรจะเจริญเมตตาอยู่เสมอ กล่าวคือสอนใจให้รู้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกับพวกเขา เราจะมาเป็นศัตรูกันทำไม เป็นมิตรกันจะไม่ดีกว่าหรือ ไม่ต้องไปเป็นทุกข์เดือดร้อนใจ มีแต่ความสุขสบายดังนี้ เพราะฉะนั้น ใจเราเป็นเหมือนลูก จะต้องอยู่ใกล้พ่อแม่คือสติ เราก็ต้องสอนตัวเราเอง และสอนได้ดีกว่าคนอื่นเสียด้วย เมื่อปลูกเมตตาอยู่เสมอ โลกจะมีแต่ความสุขสดชื่น ไม่มีความเดือดร้อนใจ ขอให้นึกว่า อย่าก่อศัตรูจงอยู่กับเมตตา มันปลูกมิตรไมตรีจะมีแต่ราคา หรืออีกบทหนึ่งว่า ใจเหมือนทารก สติเหมือนพ่อแม่ จงปลูกสติให้มีจะดีแน่ๆ ดังนี้ ขอเจริญพร